เอานะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับ กับ Minecraft เอาชีวิตรอด ธรรมดานะครับผม แล้วก็ตรงนี้จาก part ที่แล้วที่เรามาถึงตรงนี้แล้วรอเผาเป็นชาตินะครับผม แล้วเราจะมาลงถ้ำกันต่อนะครับผมไปลงถ้ำเลยกูกูก็อยู่ในถ้ำอยู่แล้วนี่หว่าโทษ แล้วครับผมพอดีผมเนี่ยผมเบียวไม่ใช่ เออกูเบียวโทษ คนเบียวกูขอโทษเราขอเบียวดีกว่า เอาละเอาละดูเหมือนว่าเราฟาร์มของที่นี่นานเกินไป เราจะขุดให้ได้มากที่สุดแล้วเราจะรีบขึ้นไป เมื่อกี้เหมือนตาฝาดเฮ้ยเฮ้ยซุปเปอร์เจ้า let's go in my road Cut in my road let's go in my road ตก ชิบหาย เมื่อกี้เราก็จำนะครับผม ไม่ได้โดนระเบิดนะครับเราสกอตจำสกอตจำนะครับ มีเลย เขาเรียกว่า double jump double jump ยังไงวะกูไม่กดกระโดดสองครั้งแต่กูโดนระเบิดตายตายฮะชิบหาย ไม่เป็นไรผมผม เว้ยได้เหล็กไปเยอะนับจำนวนมากนะครับผม เราจะเผาตอนบอก ไปอย่างนี้แค่นี้แหละแล้วค่อยไปเผาตอนลง ไปตอนกลับบ้าน กลับดีกว่านะ เดี๋ยวนี้กู กูออกถ้ำดีกว่านะครับ มีบล็อกปะวะ มีอยู่ นิดหน่อย ไปครับเราจะกดขึ้นกันนะครับ ดูข้างล่างก่อนนี่มีเหี้ยอะไรปะวะ มี มันน่ากลัวนะ เอาเราจะขึ้นไปเราจะไปหาอะไรทำนะครับผมเพราะอยู่อยู่ข้างล่างกูก็เหงาเหมือนกันนะ ย้อนแย้งไงไม่รู้ แต่ช่างมันเถอะแล้วครับผมดูตัดไม้ก่อน เดี๋ยวคิดนึงนึง ตัดหมดนี้ คลิปนี้เรามีเป้าหมายนะครับผมเป้าหมายของเราก็คือการ สร้างบ้านหรือจะหาบ้านเลเจอร์ก็ได้เพราะกูขี้เกียจสร้างบ้านเหมือนกัน ไม่อยากสร้างบ้านเลยขี้เกียจ ไม่อะ เราต้องโกธรรมชาติแล้วเราจะได้ออกเดินทาง Come along with me กูเกลียดต้นอย่างนี้เหลือเกินแม่งตัดแล้วกูมันขัดใจยังไงก็ไม่รู้ ต้องตัดให้หมดนะครับ เพื่อไม่ทิ้งอะไรเก็บทิ้งของอะไรไม่สนนะครับ ตัดหมดอะ ไม่สนนะตัดใจเอาอะ ตัดตัดไปเลย เราอยากมีแฟนเราไม่อยากมีแฟนนะผมเพราะว่าเรามีแฟนตัวอะไรประโยชน์ทันที เรามีแฟนมันก็ไร้ประโยชน์นะครับผมบางคนนะบางคนสิ บางคนเขาก็มีประโยชน์กับเราบางคนก็ไร้ประโยชน์กับเรานะครับคนน่าควรเลือกหาคนที่ดีดีต่อใจเรา โม้หลังกูนี่โอ้ ไปไป ฆ่าวัวตัดชีวิต แล้วมันมันมีแต่ถ้ำวะเฮ้ยกูเห็นถ้ำไปสิบสิบอันนั้นสิบที่นั่นโอ้ย ไม่เป็นไรเราจะโกยทรัพยากรให้หมดกูไม่หาเพชรเราขี้เกียจกูไม่หา เราเราอยู่ที่นี่ที่เดิมนานเกินไปแล้ว เราไม่ชอบอยู่อะไรที่เดิมๆนะเราจะไปออกเดินทางตามหา วันพีซไม่ใช่ ไม่มีหรอกวันพีซหรอกมีแต่เหี้ยก็มี ที่นี่มันเป็นโลกไมน์คราฟ แล้วมา โอ้ย กูหาเพชรก็ได้วะ หาเพชรก็ได้กูไม่เดินแม่งไอ้เหี้ยเกินเลย เหี้ยวะน่ะ ต้นไม้ ต้นไม้สกิล อยู่ตกบกเว้อ เราไม่อยากจะตายนะ ถึงที่นี้จะไม่ใช่โล hardcore แต่กูก็ไม่อยากตายเหมือนเดิม เพราะว่ากูเกลียดเล่นไป เล่นถึงตรงนี้แล้วนะครับผม นี่มันจะมีต้น โล่งขนาดนี้มันน่าจะมีหมู่บ้านเด็กเจอให้กูสักที่กันเลยวะ ไม่มีแม่งใจร้ายเกินไปแล้ว ไม่มีก็ใจร้ายเกิน ใช่ไหมไอ้เหี้ย ผมจะลำผมจะลำไม่กินหมู จื๊บจื๊บ จื๊บ แล้วนี่อะไรอ่ะสโนสโนเฮ้ยเหล็ก เดี๋ยว เอากูเจอเหล็กไหมเนี่ยเหล็กก็ดีเลย เดี๋ยว มันช่างกว้างใหญ่ไพศาลแต่กูยังไม่เจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์เลยเจอเหี้ยกู โอ้ยนิก้าไม่ใช่ เฮ้ยกูจะไม่เหยียดเชื้อชาติด้วยไม่ใช่กูจะไม่เหยียดเอ่อสีผิว แล้วเมื่อกี้กูเหยียดไปเมื่อกี้นี้โอ้ กู ร้อยเลยกู ขอโทษนะครับผมขอโทษ กูก็ หมั่นไส้คนหนึ่ง โอ้ย มันเยอะจริงๆ ดีไป ดี พูดได้ทั้งวันนะ อันนี้ไปทั้งวันประมาณนี้เหล็กมันก็มาได้ทั้งวันจริงนะมึงเนี่ย <laughs> เหล็กก็มาได้ทั้งวันจริงนะมึง ที่เหล็กแม่งมาเยอะมาก ที่จะไปหาลงมอด ขุดทีเดียวขี้เกียจมานั่งขุดทีละบล็อกทีละบล็อกไอ มันเสียเวลา เพื่อไปหาที่ขุดไปหามอดดีๆขุด กูไม่อยากแต่กูก็ไม่อยากหา เดี๋ยวมันจะโกงเงินไป แต่ตอนนี้เริ่มต้องการแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มขี้เกียจแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้วแล้วกูเริ่มขี้เกียจแล้ว ปวดเหี้ยกู เริ่มขี้เกียจแล้ว พูดเยอะมันเยอะก็จริงนะแต่ว่า ไม่ต้องไปหามอด next day เฮ้ย ผู้ชายก็ ต้องเก็บถ่านไว้เยอะนะครับ กูไปทางนู้น อีบ้า ถ้าที่ไหนมีเหล็กนะผมถ้าผมไม่ขุดนี่ผมขออภัยนะครับ ขี้เกียจขุดแล้ว ขี้เกียจขุด bro เกียจขุดอะ bro แล้วมันจะมืดแล้วนี่หว่า ตีกูหาย โอ้ว้าว โอ้ยเตียงเตียงเตียง เฮ้ยเอโมโร อุ้ยเอโมโร
Respawn point set.
นอน <laughs> เออ ดีมากน้อง อืม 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 ทำไมกูไม่เปิด เอาวะ ทำไมกูไม่เปิดทิศทางมันจะได้ไม่เปิดทิศว่ามันจะเล่นง่ายกว่านี้ ยังเล่นง่ายแต่กูเปิดนั่นแต่กูก็ยังยื้อไม่ ไม่เป็นไรเลยโอ้โหโอ้โห ต่อบล็อกโหดต่อบล็อกโหด ไอ นี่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 อ๋อ เคยังไม่รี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  ยังไม่รีโอ้ยใจหายโอ้โห พอเลยกูไม่เอาละกูไม่ต่อมึงละกูไม่เอาละไอ้ ทักษะต่อบล็อกหัวควยเนี่ยกูไม่เอาละ ไม่เอาแล้วเฮียกูไม่ต่อแม่งละ กูไม่ทำแล้ว กูเข็ดแล้วกูเข็ดแล้วกูเข็ด กูไม่ทำแล้วไอ้เฮียกูไม่ทำแล้ว เข็ดแล้วเข็ดแล้วเข็ดแล้วกูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้ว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  กูไม่เอาแล้ว กูไม่ทำแล้ว กูไม่ทำก็ได้กูเดินธรรมดาก็ได้เออ กูไม่ทำก็ได้กูเดินธรรมดาก็ได้ กูจะร้องอ่ะจะร้องไห้แล้วกูอ้ากูผิด กูจะร้องจะร้องจะร้อง กูไม่ต้องมาตายหาพวกพวกตัวไหนหรอกกูมาตายเพราะตัวเองไงแหละ เชี่ยแล้วอาหารหมดไม่เป็นไรกูมีเนื้อ ไม่นกมีเนื้อกัน ที่บอกไปนะครับผมการกินเนื้อสัตว์เนื้อดิบนะครับผม ที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายนะครับควรปรุงให้สุกก่อนแล้วค่อยกินนะครับผม เฮ้ย กูเสียวไว้นะกูกูเป็นโรคกลัวกลัวที่สูงอะนะ กูเป็นโรคกลัวที่สูงอะนะ จะเป็นโรคกลัวที่สูงอะนะโอ้ย กูเจออันนี้เข้าไปกูเป็นโรคกลัวความสูงเลยเจอไปกู อะไร ไก่บอไงวะ เฮ้ยกูเดินมาทางไหนโอ้ เฮ้ยมันลามีนี่หว่านี่มันลาอูละไม่ใช่ ไม่ใช่ลาบูบูยึดแม่ลาบูบูมันส้นตีนกันไปเบื่อ ไม่เจอว่ะหมู่บ้าน หมู่บ้านไม่เจอ แต่เจอเหี้ยแทน บูมชากาลากะบูมชากาลากะ แล้วคือตอนนั้นไม่มีเตียงเตียงกูอยู่ในในในช่องเก็บของ ไม่ได้อยู่ในหน้าไอ้ไอ้นี่ไอ้เหี้ยโหตายไป กูจะกะจะไม่ตายแล้วโลกนี้กูกะจะไม่ตายกูก็ต้องมาตายเพราะกูว่ากูตกเหวตาย เพราะ skill การต่อบล็อกขั้นเทพของกู มันไม่ยอมต่ออ่ะ ตายฟรีเลยอย่างนี้ ตายฟรีตายฟรีกูไม่ยอมแค้นเนี่ยแค้น กูแค้นกูแค้น อะไร มาลอง with me and the butterflies at me when the view so forever and you so happy please come along with me แล้วมันร้องไงต่อนะ <laughs> แล้วมันร้องไงต่อนะ กูลืมแล้วไอ้สัส ไม่ได้ฟังนาน เยเต คือเด อันคานาลุ อิกุดานาเตคิมิโย โกนา วะอิเต อาอิวะ อิอาลุ โน โกา คานา อิกุราลุโก เฮ้ยประตู ประตู ไปดูไปแต่ประตูไปไหนก็ได้ของโดเรมอน อังอังอังแอนนี่อะไร นี่ ใช่เนี่ยใส่ปลา ผมเมื่อยมือแล้วเนี่ย อ๋อ กูก็ว่าอยู่มันเป็นอะไร เออ ลงคลิปได้อยู่นะครับ อืมแหมไปแย่งนะกูรู้รำคาญที่หาเลย เปิดเกระเด็นเปิดกระเด็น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 อยู่นั่นแม่ง รำคาญใช่ไหม เฮ้ยนี่นะครับเฮ้ยประตูนรกไปเออ เอามาทำไมกระดอก <laughs> เอามาทำไมอ่ะ เออเอามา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  อะไรเนี่ยโ protection เหรอ protection เลยเหรอ protect เหรอไม่ใช่ จะขุดต่อก็ขุดได้นะกูไม่ขุดหรอกกูขี้เกียจ ม้าไม่มีอานม้า เฮ้ยเดี๋ยว มันอัปเดตนี้คาบเอามาอะไรเนี่ย ดูดิเฮ้ย อัปเดตนี้คาบอ่านมาก็ได้เนี่ย ใช่ปะ มันจำได้มันคาบได้อยู่นี่ไง นี่เลย ในเวลาขี่ม้าแล้วจะเป็นม้าพุทธไม่ใช่ เออม้าพันธุ์ดี ตรงม้าตัวนั้น เพราะว่ามันมีอะไรไม่รู้กันไปแล้วกูขอโทษกูลืม ทำไมมันเดินช้าจัง เนี่ย ไม่ต่างควยอะไร เนี่ย ดื้อควย เอาดิ อืม เดินยังเร็วกว่า เฮ้ยอย่างนั้นมันก็ดีขึ้นนะเว้ย เย้ฮ่าฮ่าฮ่า นี่กูได้มาแล้วแล้วกู แล้วกูเป็นเซนไคเซอร์ เป็นไคเซอร์แล้วทำไมมันโลกกว้างจังวะ มันกว้างจังนะ เออ เออ เห็นมาตัวเองแล้วรู้สึกว่ากู ทองไงก็ไม่รู้ มึงดูไหม กูดูมากูจะตาย กูดูมากูช้าเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนไปไปไปเลยไปเลยม้าเซ็กเทาแค่ไปไปกูโดดโอ้โหโดดก็เหี้ยเหมือนกัน <laughs> กูโดดก็เหี้ยเหมือนกัน แม่งโดดก็โหเหี้ยเหมือนกัน เหี้ยอย่าง เฮ้ยนั่นเงินหมู่บ้านเจอแล้วแป๊บหนึ่งนะขออนุญาต เปิดกล่องกัน อุ้ยของดี ฮะอะไรวะ นี่เอาทองมา ทองมาทองมา เซ็กเทาวันนี้ ถึงมันวิ่งช้าแต่มันก็วิ่งได้นะเว้ย <laughs> ถึงมันจะวิ่งช้ามันก็วิ่งได้ เพราะมันคือม้าที่ไม่ค่อยจะ เอ่อแดกหาอะไรเพราะมัน นั่นน่ะ ไปไปไป เซ็กเทาของฉันนั่นคือม้าม้า น้ำไอ้เหี้ยน้ำเฮ้ยน้ำ เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไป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 เฮ้ยน้ำต้นซากุระหรือเปล่าเฮ้ยซากุระ เฮ้ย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 กูเอาลงเอาลงเอากูลงไอ้มาสักเท้าเหี้ยเอากูลง โอเคกูรอด ไอ้เซ็กเท้าอยู่ไหนอ๋อนี่ตกใจแล้วมันตายหาไปแล้วชิบหาย กี้แม่งเห็นศพศพศพไอ้นี่มันที่นี่มีเหี้ยอะไรบ้างไหม ที่นี่มีเหี้ยอะไรบ้างไหม เราเซ็กเท้าจ๋า บูฝากที่ไหนได้มั่ง ฝั่งนี้กัน เฮ้ยเองทำให้ฉันดีมาก ลาก่อน เองถึงเองจะเป็นมันที่น่าไอ้ขี่ยังไงก็ไม่รู้แต่กูก็ช่างแม่ง ไปดูของกันก่อนนะครับผม อุ้ยอาหาร อุ้ยอาหารอะไรเนี่ยเอาใส่ขยะเข้าไป แถมให้ อันนี้ของแถมอันนี้ของแถมของแถมเชื่อกู <laughs> ของแถม ของแถม ของแถมน่าขี่หายเลยวะ ของแถมแม่ง เฮ้ยเดี๋ยวมีอย่างอื่นอีก เฮ้ยตู้ไม่เอา ตู้ไม่เอา นี่นี่ นี่ นี่เอมอรัลยี่ของดีไม้ฝรั่งหัวควายไม่เอา เจ้า หนังสือหนังสือโป๊ใครวะเนี่ย <laughs> หนังสือโป๊ใครวะ โอ้ย เฮ้ยในนี้มีไอ้นี่เหรอ ใช่ปะใช่ปะ อ๋อเหี้ยโทษครับ โทษโทษโทษเอ้าอ๋อมันอาชีพมันนี่หว่าเออช่างแม่ง มันจะมีตัวเหี้ยอะไรมาตีกูเหรอเมื่อกี้เผลอตีไอ้เหี้ยนั่นไป มีตัวเหี้ยอะไร ชิบหาย ตกใจชิบหาย ข้างหลังกัน โอเคไม่มี เฮ้ย ลุงขายแล้วลุง ลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์ ชาร์จชาแนลลิ่งคือเหี้ยอะไรวะ ชาแนลลิ่งคือเหี้ยอะไรอะมันคือ คือมันคือมันคืออะไร มันคืออะไร นั่นสิ โอ้โห เออนี่ ยังไม่รู้ยังไม่รู้ ใช่ปะ พี่พี่พี่ขอขอปล้นหน่อยขอปล้นหน่อย พี่ของของของคุณก็คือของของกูเข้าใจไหม ไม่เข้าใจโดนกู อี กล้ามปูอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันเห็นอยู่วะ อยู่ไหน อยู่ไหนวะ นี่ไง เออเดี๋ยวกูไม่มีเออกูมีขวานเนี่ย มีขวานนะมีทั้งแรงชาร์จเนต มีชาร์จเนตด้วยนะเว้ย เอาเอาเอา ตามมา ไม่ตาม กี่นาทีไม่รู้ ต่อต่อต่อตีบล็อกก่อนเอาขอตีบล็อกก่อนเพื่อความแน่ใจ เพื่อความแน่ใจตอนนั้นกูโดนไปเหี้ยเกือบตาย นี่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 เนี่ย ขอบคุณมาก <laughs> กูโดโดแล้วกูโดแล้วกูหนี ไม่หนีหรอกอยู่นี่ อยู่นี่สักแป๊บหนึ่งเพราะว่าอะไรวะตอนนี้ แล้วตอนนี้มีหนังสือจำได้มีหนังสือขอ ขอขอ ขอขอปนขอปน อ่ะที่ว่าโนยอา มีบ้านในบ้านบ้านไม่เป็นไร นานโอ้ยนี่มันหลายนาทีแล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งนะครับ โอเคนะผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราได้หมู่บ้านแล้วก็ อะไรวะ แล้วก็เอ่อเหล็ก ของจำนวนมากเราเพื่อเราไปรูทมาถึงมันจะไม่เยอะ อันนี้ก็ กูขี้เกียจอะไรไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้น กดสวัสดีครับ เพราะฉะนั้นเราจะจบคลิปนี้นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ